เริ่มจากรายการที่หนึ่งค่ะ องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นพระเนื้อผงแบบนี้เลย นี่นะคะ <coughs> พระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ สวยๆมาพร้อมกรอบแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระขุนแผนค่ะ พระขุนแผนองค์ใหญ่นะคะ องค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่ะ แบบนี้เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระหูยานเนื้อ พระหูยานเนื้อชินสนิมแดงนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยค่ะ พระหูยานเนื้อชินสนิมแดง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ ลงรักแดงปิดทองเก่าๆมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ กันน้ำได้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้เลยกันน้ำได้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระขุนแผนไม่ทราบกรุนะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยค่ะ องค์พระนะคะ ขึ้นลาแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมกรอบสามห่วงนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นการเลี่ยมกรอบสามห่วงมาแบบนี้ พระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่าแบบนี้นะคะ ด้านหน้า เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ ไม่ทราบที่เลี่ยมกรอบมาสองมาคู่แบบนี้เลยค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำคู่แบบนี้เลย มีตะกรุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์ค่ะพี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นพระแม่นางกวักนะคะ พระเนื้อผงแม่นางกวักค่ะ แบบนี้เลย เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำมานะคะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญแปะลงสีค่ะ รุ่นที่หนึ่งนะคะ เหรียญแปะลงสีรุ่นที่หนึ่งเลี่ยมกรอบพลาสติกใสๆกันน้ำได้ค่ะ สวยๆแบบนี้ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีทองเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระพิฆเนศค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญพระพิฆเนศหน้ากากทองแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกวินเทจค่ะ เลี่ยมกรอบวินเทจเก่าๆแบบนี้ ด้านบนมีคำหมากนะคะ แล้วก็มีหลวงพ่อเงินสององค์นะคะ ในเลี่ยม สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ พระอ่านาคปกของกิ่งเขมรนะคะ แบบนี้เลย เก่าๆเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะพี่ๆ เลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะ เขี้ยวแกะเสือเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อค่ะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่แบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่เหมือนกันค่ะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้า ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย พระปิดตาสวยๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระกิ่งเขมรค่ะ พี่ๆค่ะ สวยๆเก่าๆสภาพใช้นะคะ องค์นี้ เป็นพระกิ่งเขมรนะคะ เก่าๆ มันๆสภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้ค่ะ สีออกเงินๆนะคะ สีออกเงินๆเลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะ แบบนี้นะคะ คราบขึ้นสวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ คราบขึ้นสวยๆแบบนี้เลย สามร้อยนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ เก่าๆเห็นมวลสารชัดเจนเลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ พระลีลาเนื้อผงค่ะ องค์นี้เป็นพระลีลาเนื้อผงยาแบบนี้เลยนะคะ สภาพเก่ามากนะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญผีค่ะ แบบนี้เลย เหรียญผีเหรียญกะโหลกนะคะ เก่าๆสภาพดีเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ๆ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ผ่าปากค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญ เก่าๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์นี้ค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นแบบนี้เลย เขาเรียกอะไรไม่ทราบนะคะ ใช่พระปิดตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยนะคะ สามร้อย รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อสำริดแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระรอดค่ะ พระรอดเนื้อดินเป็นพิมพ์นี้นะคะ ไม่ทราบกุนะคะ ไม่ทราบกุ สวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเลย สามร้อยค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สภาพใช้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ แบบนี้เลย หน้าหลังเหมือนกันเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆ เอ่อ เนื้อสำริดค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เก่าๆสภาพดีเลยนะคะ สภาพดี สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นเหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่แบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ แขนล่ำๆหัวไหล่กลมๆแบบนี้เลยนะคะ มีโค้ดด้านหน้า เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ขอบสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าหนึ่งเก้าเก่าๆแบบนี้ สามร้อยนะคะ สามร้อย รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงค่ะ เนื้อผงคุกลักนะคะ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ แบบนี้เลย พระกิ่งไม่มีเสียงกิ่งนะคะ เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยๆนะคะ ไม่มียันค่ะ ไม่มียัน สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ รายการเซต เซตนี้นะคะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ เซตนี้องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เริ่มจากไม้แกะลิง อ่า ไม้แกะหนุมานแบบนี้เลยนะคะ ปิดทองเก่าๆเลยค่ะ ไม้แห้งๆค่ะ สภาพใช้มันๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท นี่นะคะ สวยๆแห้งๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบเนื้อไม้นะคะ ไม่ทราบเนื้อไม้ มีรอยจานนะคะ มีรอยจาน หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็น เป็นพระนางพญาค่ะ พิมพ์นี้นะคะ องค์สีดำๆนะคะ องค์สีดำๆนะ มันๆสภาพใช้เลยค่ะ นี่นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ หนึ่งพัน บาท นี่นะคะ องค์สีดำๆนะคะ พระนางพญา องค์สีดำๆ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระนางพญาอีกหนึ่งองค์ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์นี้ นี่นะคะ เม็ดแร่มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่นะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ จบแล้วนะคะ สำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสน